ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาพี่น้องเฮามาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ ตอนนี้อยู่ในตัวจังหวัดอยู่ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดมุกดาหารไปที่อำเภอดอนตาลครับ แต่ว่าระยะทาง 17 กิโลครับ ไปทางทิศใต้ของตัวจังหวัดมุกดาหารนั่นเองครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็จะผ่านหอแก้วของตัวจังหวัดมุกดาหารครับ ถือว่าเป็นหอแก้วที่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ ของจังหวัดมุกดาหาร ถ้าพี่น้องเคยมาชมหอแก้วนะครับ ก็จะฮู้ดีนะครับ สามารถมองเห็นวิว 360 องศาครับ เห็นแม่น้ำโขง เห็นประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาวนะครับ สวยงามอีหลีครับ แต่ว่ามื้อนี้ลุงพงษ์สิบ่ได้พาชมหอแก้วครับ แต่สิผ่านไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับ เพื่อไปเบิ่งหินครับ หินที่ทับซ้อนกันนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าภูผาเทิบ ครับ อุทยานภูผาเทิบครับ ก็จะครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็อำเภอดอนตาลครับ บนถนนเส้นจังหวัดมุกดาหารไปที่อำเภอดอนตาลครับ ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างมาก เชื่อมต่อสองอำเภอด้วยกันนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ อาจจะบ่ฮู้นะครับ คำว่าภูผาเทิบนั่นหมายความว่าจั่งใดครับ คำว่าเทิบก็คือเป็นภาษาอีสานครับ หมายถึงเพิง คือลักษณะของหินที่วางทับซ้อนกันครับ เป็นเพิงหมาแหงนนะครับ นั่นก็คือคำว่าเทิบนะครับ ที่ไปที่มาของคำว่าภูผาเทิบนั่นเอง เดี๋ยวเดินทางชมวิวสองข้างทาง ไปกับลุงพงษ์นำกันครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาถึงบริเวณทางแยกทางเข้าอุทยานภูผาเทิบครับ ระยะทางที่เดินทางเข้ามาครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลด้วยกันครับ เดินทางสะดวกครับ การจราจรบ่ติดขัด ถือว่าเป็นเส้นทางที่ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ถือว่าการจราจรสะดวกมากครับ ถนนหนทางดีดีครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮาได้มาชม ได้มาเบิ่งกันนะครับ เป็นเส้นทางที่มาเที่ยวท่องเที่ยวอุทยานครับ ตอนนี้เฮากำลังใกล้จะถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ รถกำลังชะลอชะลอแล้วครับ ครับ ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับ ป้ายบักใหญ่เลยครับ ตอนนี้ทางคณะนะครับ ทางนักท่องเที่ยวกำลังไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าชมครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปในบริเวณอุทยานภูผาเทิบนำกันครับ ครับ เฮาก็ผ่านจุดทางเข้านะครับ เพื่อไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ชมบรรยากาศด้านในครับ มื้อนี้มีรถของนักท่องเที่ยวครับ มาเที่ยวชม ประมาณสัก 10 กว่าคันด้วยกันครับ เดี๋ยวเฮาสิไปจุดบริการนักท่องเที่ยวนำกันครับ ครับนี่คือจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับ จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งมื้อนี้จะมีเจ้าหน้าที่ เอ้าครับ แนะนำเจ้าหน้าที่หน่อยครับ โอ้
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะพาเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เอากี่กิโลดีครับ
เอาสัก30 นาทีดีไหมครับ
ครับทำไมเอาน้อยจังเลยครับ
ครับ เพราะว่าเวลา
อ๋อ
ค่อนข้างที่
ได้ครับได้ครับ
จำกัดด้วยครับ
โอเคครับ
ครับผม ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อน้องป๊อปครับ เป็นนักวิชาการเผยแพร่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบครับ
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ให้พี่ป๊อปนะครับพาพวกเราชม
ครับ รู้สึกว่าคณะนี้จะน่าคุ้นๆนะครับ เหมือนเจอเมื่อวาน แต่ว่าอาจเป็นอีก
ครับ
character หนึ่งหรือเปล่า
ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ
ได้ครับ
ดังอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ คณะทุกท่านที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแนะนำตัวค่ะ ชื่อแววตาโคสกุลเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการการท่องเที่ยวและนันทนาการ และก็น้องป๊อปนะคะ
ครับผม
ตะพลเงื่อนกลางค่ะ ก็จะเป็นคนนำทางวันนี้ วันนี้คณะว่าไม่เยอะนะคะ ก็จะพาเที่ยวสวนหิน แต่จุดเที่ยวของเรามันจะมี 8 จุดค่ะ เป็นสองลูกเขา แต่จุดไฮไลท์ถ่ายรูปสวยก็คือจุดที่ 1 จะเป็นสวนหิน เป็นประติมากรรมเขาหินทราย อายุหินก็ 95ถึง120 ล้านปีค่ะก็จะมีลักษณะต่างๆของก้อนหินนี่ประมาณ 70 กว่าก้อน ก็สู่จุดที่ 2 ก็จะเป็นลานหินกว้างลานมุจลินค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกหญ้าน้ำพระราชทานให้ชมแต่ยังไม่เยอะค่ะ จะออกเยอะช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือตุลาพฤศจิกา ก็จะมีสร้อยสุวรรณาดอกสีเหลืองดุสิตาดอกสีม่วงมณีเทวาสลัดจันทรทิพย์เกสรค่ะมีเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีสองสีออกสีเหลืองสร้อยสุวรรณากับหญ้าน้ำค้างหรือปะการังบกค่ะ เข้าสู่จุดที่ 3 ก็จะเป็นน้ำตกวังเดือนห้าค่ะ น้ำตกวังเดือนห้านี่ก็จะมีน้ำเฉพาะช่วงหน้าฝนค่ะ1 กิโลเมตร เข้าสู่จุดที่ 4 ก็จะเป็นประติมากรรมหินคล้ายโอฐจุดนี้ 1 กิโลเมตรถึงค่ะ เหมาะสำหรับชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็ผางอยผางอยนี่เป็นจุดชมวิวเหมือนกันค่ะ เหมาะสำหรับพระอาทิตย์ขึ้น1,600ถึงค่ะ และเขาอีกลูกหนึ่ง678เป็นเขาอีกลูกหนึ่งก็ต้องลงเขาแล้วก็ขึ้นเขา จะเป็นน้ำตกภูถ้ำปลักค่ะ2 กิโลเมตรถึง แล้วก็ผามะนาวน้ำมะนาว แล้วก็ผาไซผาไซนี่3 กิโลค่ะ แล้วก็ลงถ้ำลอดก็เข้าสู่ชั้นหินน้ำตกผามะนาวค่ะจุดนี้จะมีน้ำตกด้วย จะเป็นน้ำตกผามะนาว แต่จะมีมะนาวป่าเยอะแต่กินไม่ได้ค่ะแล้วก็ถ้าใช้ไปครบ8จุดก็ใช้เวลาไป3กับ3เป็น
ถูกป่ะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ให้มาหาทำอะไรครับวันนี้
<laughs> เขาเล่นเกมเอาคนที่มาจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ครับ
ให้มาหากระดูกไดโนเสาร์ครับ
กระดูกไดโนเสาร์นะครับอาจารย์
ปรากฏว่า
เจอหรือยังครับ
แน่นอนครับมีคนเจอแล้ว
มีคนเจอ เดี๋ยวผมจะตามหานะครับอาจารย์
โดยที่ ไม่ต้องบอก
ครับครับเดี๋ยวผมตาม
<laughs> แสดงว่าเชี่ยวชาญกันจริง
ครับ ขอบคุณครับ เจอหรือยังครับ
อ๋อแต่ว่าอันนี้มันบิ่นออกเหรอหรือยังไง ใช่ มันผุออกมันก็เหลือเฉพาะ
ตอนนี้เรากำลังหา
เหลือเฉพาะ
ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ
คาดว่าเป็นส่วนไหน
โอ้
มันคืออะไรคะส่วนไหน กระดูกไม่รู้อาจจะเป็นซี่โครงค่ะ
ส่วนซี่โครงใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นซี่โครงค่ะ เป็นไงคะกระดูกไดโนเสาร์
ตรงนี้จุดเดียวใช่ไหมครับ
คุณป้าครับ คุณป้า
เจอชิ้นเดียวเหรอ
คุณป้า คุณป้าชี้ให้ดูหน่อยครับ นี่คือ ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ เป็นส่วนไหนครับคุณป้า
ฟอสซิลไดโนเสาร์ คาดว่าจะเป็นส่วนซี่โครงว่างั้นค่ะ
ซี่โครง โอ้ ถ่ายชัดๆนะครับ ซี่โครง โอ้ ผู้รู้จริงๆครับ
แต่ตอนนี้ด้วยกาลเวลาแล้วก็ธรรมชาติมันเลยทำให้หักก่อนออกมาก็เลยเหลือแค่เป็นเศษซาก
อ๋อครับ เกิดจากการสึกกร่อนของกระแสน้ำกระแสลม
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ธรรมชาติ การเสื่อมสภาพของหินของ
ครับ
ดินแร่อะไรเงี้ย
ครับ ระยะเวลาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ จุดนี้เราจะผ่านไปที่บริเวณลานภูผาเทิบ ตรงจุดโน้นครับ ป้านำทางหน่อยครับ
มาค่ะ
ๆแล้วแต่ตอนมารอบแล้วยังดีอยู่นะ แต่มือ
เพื่อเราหาเจอแล้ว
โอ้สามาร ถเดินได้เนี่ย เดินขึ้นได้
อ๋อ แต่ต้องระวังลื่นนะ
ครับ จุดนี้จะเป็นจุด บริเวณให้นักท่องเที่ยวครับ
เดินข้ามได้แต่ระวังลื่น
สามารถที่จะขึ้นบริเวณลานภูผาเทิบได้ แต่ต้องระมัดระวังครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ก็จะมี
จะเป็นที่ตะลึงเยอะอยู่
เขาเรียกว่าอะไรตะไคร่เออตะไคร่ตะไคร่ตะ เออตะไคร่นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมบรรยากาศ เห็นก้อนหินลูกนั้นไหมครับ คล้ายๆกับตัวอะไรครับ ป้า ป้านั่น เออ
เตรียมน้ำเตรียมร่ม ใครเห็นเหมือนปลาไหมคะ คล้ายปลาไหมตัวหิน ดูหน้าพี่ป้อมด้วย
อันนั้นน่าจะข้างบนนั้นน่าจะเป็นเต่าไหมครับ
ข้างบนจะเป็นเต่าค่ะ
อ๋อข้างบนเป็นเต่าเนาะ
ลักษณะคล้ายเต่า
ครับ
จ้า เฮ้ย ทำไมมาตรงน้ำไหลกันไม่กลัวลื่นเหรอ
นี่ลงมาข้างล่างป้ายนี้ก็ได้
ข้างล่าง
เอออย่าบังป้าย
ได้ไหม
ไอ้อันนี้ข้างล่างเอียงดากใส่ระบาดที่นี่
ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพนะครับ บริเวณลานหินภูผาเทิบนะครับ ซึ่งมีชั้นหินที่สวยมากครับถือว่าเป็นมหัศจรรย์ของ ชาวจังหวัดมุกดาหารครับที่มี เขาเรียกว่าการเกิดของชั้นหิน นะครับ ครับวันนี้จะมีพรีเซนเตอร์นะครับ สวยๆครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ กดโฟกัสด้วยนะคะ
จ้ะ
แต่หน้าหนูแล้วก็วงกลมมันก็จะค่อยๆหายไป
โอเค
อีกรูปหนึ่งครับ1 2แชะ
โอเค
โอเคครับ
งดงาม
เดี๋ยวเราจะไปที่จุดอื่นบ้างครับเพราะเมื่อกี้เราอยู่จุดนี้ถือว่า เป็นจุดที่ เป็นมรดกทางธรณีวิทยานะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังไปแล้วครับ อยู่ที่โน่นแล้ว แต่ต้องระมัดระวังนะครับนี่คือ เกิดจากน้ำฝนครับ น้ำจะซึมในช่วงนี้ครับเกิดจากตะไคร่น้ำ ขี้ตะหลืนนะครับ ครับมุมนี้ก็สวยขึ้นกันครับ ซึ่งหินที่เห็นนะครับจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปครับ เกิดจาก ธรรมชาติครับ ที่สร้างสรรค์ประดิษฐ์ประดอยนะครับ หรือว่าประติมากรรมนะครับทำให้เกิดรูปร่างหินต่างๆซึ่งเกิดอยู่บริเวณ ภูผาเทิบครับ
ต้องเหนียวไปแบบไม่ได้สนอะ
จังหวะเฮาสิท่านฝนบ่ ฝนมันจะไล่เราไหม
เราก็ลืมไปเพราะว่าไอ้ ที่นี่เขาจะคล้ายๆกับที่ภูผาผึ้งเนาะ
อืม
เพราะว่าภูมิประเทศแล้วก็
มันมีต้นนั้นด้วยนะต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ต้นเซ็ก ใช่ไหม
ที่เป็นคล้ายๆกับต้น
กระบองเพชร
กระบองเพชรไหม มันเป็นยาด้วยนะเป็นสมุนไพรด้วย
ใช่ต้น เซ็กใช่ไหม
จำไม่ได้ไหม
เออ
เดี๋ยวต้องกลับไปดู
รู้สึกว่าดูแล้วสภาพแวดล้อมคล้ายๆกัน
อืมคล้ายๆกัน
กับ
เพราะว่าที่นั่นก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมรดกทางธรณี
เหมือน
ที่นี้
หมวดหินคล้ายๆกัน
อ่า120 ล้านปีใช่ไหม
ประมาณนั้น ก็หมดแล้ว อ่ะเหรอ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะ ปลายฟ้า หนึ่งสอง โอเค
ครับถ้าขึ้นมาบริเวณ ภูผาเทิบนะครับขึ้นมาตรงนี้ ประมาณสัก100ถึง150เมตรครับ ก็จะเห็นน้ำไหลครับเอื่อยๆ สวยงามครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อยู่บริเวณลาน ภูผาเทิบครับ
ฝนตกล่ะเราสิยางขึ้น ทำหมดจริงๆแล้วฝนแห้งแล้วไปลุงลงมาได้
ครับทริปนี้นะครับบ่สามารถที่จะขึ้นไปบริเวณภูผาเทิบได้เบิดครับ ก็เลยได้ พากันลงมาเกิดจาก ฝนตกครับมื้อนี้
พอปูกันว่าให้พากันไปซะนี่ละอีหลาเ
เออ
อย่างยัง